ไฟไหม้เฮือนลุงแบง
เพิ่นดับเสิร์ชเดี๋ยวนี้นะไฟกำลังไหม้
ข้อยกำลังพวมากินข้าว แล่นเลย
แง่มันเลย ไฟเฮาเลยอ่ะ
ถ้าเกียงมันถ้าเกียงนี้
<laughs>
ทางแนวทางการช่วยเหลือของสภ.เขาวงก็ได้รวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องเหตุที่เกิดนี้นะครับ ก็นำเสนอรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบ แล้วก็เพื่อหาแนวทางแก้ไขช่วยเหลือ ผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเต็มที่ครับ อย่างเต็มกำลังของ ข้าราชการตำรวจเขาที่มีนโยบายช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ประสบภัยอยู่ครับ สาเหตุน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็อาจ ช็อตจากด้านบนลงมานะครับ เสียหายทั้งหลังนะครับ มูลค่าเสียหายประมาณ แปดแสนบาท การเกิดอัคคีภัยครั้งนี้น่าเชื่อว่าจะเป็นการ ไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากสภาพสายไฟเก่าหลายสิบปี คือสร้างมาพร้อมกับบ้านเป็นเวลา กว่า ยี่สิบ ปีครับ ก็ฝากประชาชนให้ตรวจสอบ สายไฟในบ้านพักที่เก่านานควรจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็ระบบป้องกัน ไฟฟ้ารั่วไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตนะครับ ขอให้ใช้ด้วยทุกหลังนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็ให้เราระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟ เกี่ยวกับการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดภายในบ้านให้ตรวจสอบว่า อยู่ในภาพปกติหรือไม่ครับ
คือตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านครับ มีอยู่บ้านลูกสาวกับหลาน ตัวเองอยู่ ไปทำธุระทุ่งนา
ก็คืออยู่ทุ่งนาแล้วได้รับโทรศัพท์หรือว่ายังไงครับ
คือลูกสาวขี่รถออกไปตาม
โทรไปตาม
ครับ เห็นลูกสาวเรียกก็เลยเลยวิ่ง ขี่รถเข้ามา มาแล้วก็มันลุก จนแดงหมดแล้วครับ
แล้วทรัพย์สินที่เสียหายมีอะไรบ้างครับผมไอชั้นข้างบน
มันก็ตอนนี้ยังมันมันก็เกือบทั้งหมดแล้วครับ มันตรวจสอบยังไม่ได้ครับ พวก อาวุธปืนก็มีครับ
สาเหตุเบื้องต้นพอจะทราบไหมครับพี่ว่าเป็นยังไงครับ
น่าจะเกิดจาก ไฟฟ้าแหละครับ เพราะว่าไม่ได้จุดธูปจุดเทียนจุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ได้
ครับก็ อยากเตือนเรื่องไฟฟ้านี่นะครับ เพราะว่า ผมก็ ทีแรกผมก็มีความรู้สึกว่ามันสายไฟมันเก่าอยู่แต่ก็ว่าตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตอนนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีเอาไปเอามาจนเรียบร้อยไปเลย ก็ตัดสินใจก็คือต้องเปลี่ยนก็ รีบเปลี่ยนเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าเก่าอ่ะ เพราะอันนี้ผมตั้งแต่สร้างบ้านมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยน